ฟรีแลนซ์ถูกหักภาษีณที่จ่ายต้องระวังสิ่งนี้นะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่รับงานเป็นฟรีแลนซ์แล้วปรากฏว่าเวลาที่คุณรับงานนะคะคุณจะถูกนายจ้างที่เป็นบริษัทหรือห้างอะค่ะหักภาษีณที่จ่ายเอาไว้แล้วคุณได้ใบที่เรียกว่าใบห้าสิบทวิมาหลายๆคนนะคะพอได้ห้าสิบทวิมาแล้วไหมไม่ได้สนใจนะคะเก็บนะคะเก็บลงถังขยะก็มีเพราะคิดว่าเงินที่เราได้รับมาไม่ครบอะค่ะเท่ากับการที่เราได้เสียภาษีให้กับทางกรมสรรพากรไปแล้วซึ่งเป็นความเข้าใจที่ไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดนะใช่ค่ะเงินที่เราได้รับไม่ครบมันคือการถูกหักภาษีนะที่จ่ายนำส่งกรมสรรพากรไปก็จริงแต่ คนที่หักนั้นคือนายจ้างที่เป็นบริษัทหรือห้างเป็นคนนำส่งกรมสรรพากรไม่ใช่ตัวคุณที่เป็นคนที่รับรายได้ถูกไหมคะแต่คนที่รับรายได้ตรงนี้อะค่ะมีหน้าที่นะคะต้องนำรายได้ที่ได้รับนี่แหละค่ะมายื่นแบบแสดงรายการกับทางกรมสรรพากรสมมติเราเป็นฟรีแลนซ์เราได้รับค่านายหน้ามาตรงนั้นเป็นเงินได้ประเภทที่สองคือเงินได้ตามสี่สิบวงเล็บสองซึ่งสรรพากรบอกว่าแค่มีเงินได้เกิน หกหมื่น บาทขึ้นไปต่อปีคุณมีหน้าที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการกับทางกรมสรรพากรซึ่งรายได้ทั้งปีคือหนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมจะต้องไปยื่นแบบที่เรียกว่าตัวพงดเก้าสิบภายในมีนาของปีถัดไปถ้ายื่นออนไลน์ก็บวกไปอีกแปดวันแต่ถ้าเราได้รับมาปุ๊บเราไม่รู้แล้วเราคิดว่าเขาได้เสียภาษีไปให้กับสรรพากรแล้วอะคะเราทิ้งใบนั้นไปใช่ไหมแต่ใบตรงนั้นอะใบห้าสิบทวีคือตัวที่บอกว่าวันนี้คุณจ่ายเงินไปเท่าไหร่แล้วให้สรรพากรซึ่งคุณสามารถเอามาใช้เครดิตภาษีได้สมมติว่าเวลาที่คุณยื่นแบบพงดเก้าสิบตอนสิ้นปีปรากฏว่ามีเงินที่ต้องเสียให้กับสรรพากรนะคะค่าภาษีอยู่สักหมื่นหนึ่งแต่ปรากฏว่าตัวหักภาษีนะที่จ่ายที่คุณถูกหักไว้อะค่ะมันจ่ายไปแล้ว ห้าพัน บาทคุณก็สามารถจ่ายส่วนต่างเพิ่มอีกแค่เพียง ห้าพัน หรือถ้าบางครั้งในการยื่นแบบของเราปรากฏว่าเราไม่มีภาษีที่ต้องเสียแต่นายจ้างเราหักภาษีนะที่จ่ายเราไปแล้วคุณก็สามารถขอคืนเงินตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นนะคะตัวห้าสิบทวิถือว่าเป็นสิทธิประโยชน์ของเพื่อนๆนะคุณต้องเก็บใบนั้นไว้นะคะเพื่อจะได้ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีกับทางกรมสรรพากรจากเงินที่คุณนะคะได้ถูกหักภาษีเอาไว้นะคะถ้าไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆสามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะและถ้าไม่อยากจะพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะสามารถกดติดตามได้ที่ แอท ไซน์ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆเราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ